ไปแล้ว
อย่าเบรกอย่าเบรกไปอย่าเบรก
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
อย่าเบรกไปอย่าเบรกไปนี่เลย ไปอย่าเบรก กดไปเลยอย่าเบรกสิ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยก็ โอ้
เอ้ย โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ระวังมือถือหล่น
อย่าเบรกมาเบรกทำไม ทำไม อย่าเบรกคนข้างหลัง
เดี๋ยว โอ้ยไปแล้ว
เอ้า
เดี๋ยว
อย่าเบรกจะเบรกทำไม
อ๋อเดี๋ยวมันก็ไป
เอาแต่อันนี้ขึ้นมาไหมล่ะ
ไปแล้ว
ไอเกาะ
สไลด์
อะไรอ่ะ ก็ไปสิ
มันไม่ไปอ่ะ
ไปสิ แป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
รอก่อน มันสไลด์อยู่ อาจจะมีกล้องนะ
ไม่ได้มองแล้ว
เขาบอกอะไรปล่อยมือ
อันแฮน นี่อะไรวะ slow slide stop
อะไรอ่ะ เอาหาแล้วจ้า
ทำไมมันไปต่ออ๋อมันไม่ใช่มันขึ้นไป
เสียแล้วเสีย
อ๋อมันเป็นรางเดินขึ้น
ใช่ ดึงขึ้นมา เนี่ยแหละเสียงที่ได้ยินมาจากร้านรถเนี่ย
โอ้ยแม่ง ไอ้นี่ว่ะ
อย่าเบรกนะอย่าเบรก
ไม่เบรกไม่เบรกไม่เบรก
เบรกหมดหนุกเลยนะ
โอ้ยหวาดเสียวอ่ะ <laughs> ใจมันจะหลุดอยู่ตะตุ่ม <laughs> ถ่ายวีดีโอไว้เว้ย
โอ้ยขอถ่ายตอนขึ้นหน่อย
โอ้ย
เอาไปบอกกับเอป้าชอบมาก
ใจจะต้องตะตุ่ม อ๋อไม่ต้องนี่มันดึงขึ้นเอง
เออ
แค่เราไม่ต้องไป
มันไม่ต้องเบรกอ่ะเอออย่าไปเบรกไม่ต้อง
ปล่อย ไม่มันดึงเองมันเป็นมันเดี๋ยวมันจะเข้า
ตามนี้
โอ้ย น่ากลัวอ่ะ
เนาะ
อุ้ยน่ากลัว น่ากลัวมาก ฉี่แตก
เสียงข้าววะเฮ้ยป้าอย่านะ
หมดแล้วมั้ง หมดแล้วล่ะ
เหรอ
ถึงแล้วนี่ นี่ก่อน ถึงนี้แล้วเขาดึงเข้าแล้ว
ไม่รู้อะจริงเหรอ เออใช่คลิปไลน์ ไหนแม่อยู่ไหนยังไม่เห็นแม่เลยที
ไม่เดี๋ยว
แม่คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อก็จบแล้วก็ตรงนั้นมันก็ถูกแล้วเพลงถึงไม่มามันก็เบรกอยู่แล้วเพราะมันระบบมันจะเบรกให้
ใช่ใช่ใช่ ไหนแม่หาแม่ก่อน แม่อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อมันเบรกเอง
เออยังหาแม่ไม่เจอเลยลูก แม่อยู่ไหน ป้าเรียกแม่มาจริงปะเนี่ย ไม่เห็นแม่สักที
เอาเร็วเร็ว ถ่ายถ่าย
ไม่เร็วเลย
เตะเอา
ลูกสนุกพ่อคืออะไรลูก
อ๋อแม่มันหมดแล้วตรงนั้นมันก็หมดแล้วเพลง
ลูกสนุกพ่ออะไร
โอ้ยไม่ไหว โอเค อ่า ไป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  ไป
ลุก
อ่า